สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะของน้องชุ่มฉ่ำ กับเพื่อนๆที่ติดตาม เพจหกล้อรับจ้าง แล้วก็ช่อง YouTube อ๊อดชุ่มครัวบ้านๆนะคะเพื่อนๆวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การตอบคอมเมนต์นั่นเอง เพื่อนๆคะ เวลาเราคอมเมนต์ไป เพื่อนๆเคยเจอไหมคะ เหมือน AI เขาปิดกั้นเรา คือเราไม่เห็น คลิปเพื่อนลงและเพื่อนๆตอบคอมเมนต์มา จะมีก็สักคนสองคนที่เขาคอมเมนต์มาทั้งที่ว่าเรามีเพื่อนเยอะแยะที่เคยคอมเมนต์เราตอบเรามานะคะ แต่อยู่ๆเขาก็หายไป มันเกิดจากอะไรเพื่อนๆรู้ไหมคะ เกิดจากที่เวลาเพื่อนๆคอมเมนต์มาเราตอบ กันคำสั้นๆ สวัสดี ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ มันเป็นคำตอบสั้นๆง่ายๆ ถ้าเราทำบ่อยๆครั้ง AI จะปิดกั้นการมองเห็นของเรานั่นเอง ที่รู้เพราะอะไรรู้คะ เพราะว่าประสบการณ์นี้เจอกับตัวเอง เราคือตอบสั้นๆ ส่งสติกเกอร์ไป ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ไม่มีการพูดจา ไม่มีการคุย เพราะว่าถ้าเราตอบอย่างนี้ไป AI จะคิดว่าเป็น robot คือคอมพิวเตอร์ตอบนั่นเอง เขาต้องการให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ถ้าเมื่อไหร่เราตอบง่ายๆ AI จะปิดการมองเห็นของเราทันที เป็นการบทลงโทษของเขานั่นเอง เราจะรู้ได้ยังไง ว่า AI ปิดกั้นการมองเห็นของเรา เราจะรู้ต่อเมื่อถ้าเราสังเกต ว่าเราส่งคลิปไปทำไมไม่มียอดวิว ไม่มีการดู นั่นแหละค่ะ โดนแล้วค่ะ เป็นบทลงโทษของ AI นั่นเอง เพราะเราไม่รู้ เราต้องศึกษาให้ดีๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะทำอะไร เป็นคลิป ไหนก็ช่าง มือใหม่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ดีๆนะคะ เราฟังจากปากคนอื่น กูรูไหนก็ช่าง ไม่เท่าประสบการณ์ที่เราเจอเอง คลิปนี้อธิบายบอกเพื่อนๆได้เพราะว่าเราเจอกับตัวเอง ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ